ทำความรู้จักคน Simp วีถามมาต่อไป
ฮุลเล
งั้นเริ่มเลย่นะ 3 4 ชื่ออะไรคะ
ฮันนี่ครับผม
ชื่อเล่นล่ะ ชอบยูทูบเบอร์แบบไหนงั้นเหรอ
ผมชื่อฮันนี่ แนว support หัวใจ
วันเกิดล่ะ
3 เมษายนเย้ยเมษา
อายุล่ะ
12 ปีครับผม
เพศของคุณล่ะ
วิวแม่
สูงเท่าไหร่หรอ
ผม 151ผมอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่ไหนหรอ เสียไปเท่าไหร่คะ
เราจะไม่พูดเรื่องนี้
ไหนๆก็ลองชีวิตที่ชอบทีสิ
ทำไมกระป๋อมตัวนี้ถึงน่ารักจังคะ
สิ่งที่ไหนหรอ
เราก็ได้จู่ๆกับเพลงเกโรโล
เข้าไลฟ์ครั้งแรกตอนไหนอะ
16 มีนากับ 8 มกราคม
ตอนล่าสุดล่ะ
คุกกิ้งสำเร็จได้กับจำคิง
ชอบสีอะไรนะ
สีม่วงครับผม
donate ที่เยอะที่สุด เคยส่ง fan art ไหม
200 ไม่เคยคุณนันนี่กับน้องน้ำผึ้งครับชอบยูทูบเบอร์กันครับ
fan name ของคุณล่ะ สิ่งที่ชอบล่ะคะ ของที่ชอบล่ะ
ขนมครับ
ขนาดอะไรหรอ
พักเสียงมาครับ
ลองบอกรักวีหน่อยได้มา
มีอะไรน่ารักขนาดนี้มาเป็นแฟนพี่เถอะน้องเย้ย
ชอบทานอะไรเหรอคะ
ขนมครับ
ชอบดื่มอะไรเหรอ
นมสตรอเบอรี่ครับผม
ชอบมังงะแนวไหน
ไม่ได้ดูมังงะฮะ
แนวอนิเมะล่ะ
ผมดูแต่ไม่ยุโรปอะ
เกมสุดรัก
เกนชินอิมแพค
เพลงที่ชอบล่ะ
แล้วแต่อารมณ์
ไม่ชอบอะไรเหรอ
จิ้งจกแมลงสาบ
ติดตามใครอยู่
เยอะมาก
ใครคือที่สุดของคุณล่ะ
อย่างที่กล่าวไปต้นคลิปครับ
ในตอนท้ายนี้อยากบอกอะไรกับวีไหม
มีที่ผมพูดไปในข้างต้นอะเร่งตัวน่ารักสักทีได้ไหม ใจผมจะละลายอยู่แล้วเนี่ยเอ้ย